เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม GOLF TV อยู่กับเกม Utopia Origin นะครับผม วันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเทคนิคเริ่มเล่นใหม่นะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะก็ใครที่กำลังจะเริ่มเล่นก็สามารถดูคลิปแล้วก็เล่นไปพร้อมๆผมได้เลยนะครับผม ตอนนี้เพื่อนๆก็เข้าสร้างเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยสร้างตัวละครมานะครับผมก็จะแนะนำให้มาลงตรงเกาะนี้นะครับผมมันจะเป็นตรงเกาะหัวใจนะครับผมด้านซ้ายมือบนสุดนะครับผมมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆรูปหัวใจนะครับผมอ่ามันก็จะมีเสาให้เราลงตรงนี้นะครับผม เราก็กดลงตรงนี้ไปเลยเนาะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าอ่าพี่ทำยังไงทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ยังไงนะครับผมอ่าผมก็ได้ทำเป็น อี พี ตั้งแต่เริ่มเล่นตั้งแต่เวลหนึ่งเลยนะครับผมก็ได้มีโอกาสทำนะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆที่เล่นใหม่เนาะก็แนะนำนะครับผมอ่า ก็ตอนแรกมันก็จะให้เราอ่าเรียนรู้นะครับผมอ่าเรียนรู้เป็นภารกิจ ให้มันทำเป็นสมุดมานะครับผมอ่าแล้วก็ตัวนี้เป็น quest นะครับผมเป็น quest event login เนาะสองต้นแล้วนะครับผม โอเคครับผมอ่าแล้วตอนนี้เราก็เป็นเลเวลสองแล้วนะครับผม ก็เลเวลก็ดูง่ายๆครับผมด้านบนเลยนะครับผมตรงซ้ายมือด้านบนตรงแผนที่นะครับผมมันก็จะบอกว่าเลเวลสองนะครับผม เราก็ฟาร์มต้นไม้ไปสักห้าต้นก่อนโอเคครับผมอ่าครบห้าต้นแล้วนะโอเคนะครับผมตอนนี้เราได้มาห้าต้นแล้วนะครับผมแล้วก็กดมาที่อ่ารูปอ่าเป็นของ craft นะครับผมด้านขวามือนะครับผมจิ้มลงไปเนาะ โอเคครับผมมันก็จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับผมนี่คือการ craft เบื้องต้นนะครับผมก็จะ ขวานนะครับผมแล้วก็ pickaxe แล้วก็จะเป็นอาอาวุธไม้นะครับผมก็จะเป็นค้อนไม้นั่นเองเนาะเราจะเอา craft ขวานก่อนนะครับผมเพราะว่าเราจะตัดต้นไม้อ่ะ โอเคครับผมตอนนี้ผมหิวน้ำนะครับผมคือการหิวน้ำนี้คือ แค่เราวิ่งลงน้ำแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะ คือน้ำเราก็จะเต็มหลอดเหมือนเดิมแล้วนะครับผมอ่า แล้วก็อาหารเราก็จะหมดแล้วก็กินอ่าเจ้า น้องไก่ที่เขาให้มาไปนะครับผมอ่ากินไปหมดเลยเนาะนี่นะครับผมสามารถซ่อมของได้นะครับผมก็สมมติว่าค้อนผมพังนะครับผมผมก็จะจิ้มไปที่ค้อนนะครับผมมันก็จะบอกว่าอ่าฉันต้องการไม้เจ็ดอันเพื่อในการซ่อมนะครับผม แล้วก็กดมาที่กองไฟนะผมกดเป็นที่รูปมือเลยนะครับผมมันก็จะ บอกเป็นรูปมือขึ้นมานะครับผมแล้วก็กดไปที่ที่อันสุดท้ายเนาะอันเล็กๆที่มันด้านใต้นะครับผมอ่ะโอเคครับผมมันก็จะมีอ่าเมนูให้เราเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมอ่าแล้วก็จะทำ อ่าเจ้าบาร์บีคิวไว้ก่อนนะครับผมอ่า แล้วก็เนื้อหมูที่เราได้มานะผมอ่าตรง ซ้ายมือนะครับผมมันจะบอกว่าจำนวนอ่าทั้งหมดนะครับผมคือมันจะย่างให้เราทั้งหมดเลยนะครับผมอ่าแล้วก็กดไป แล้วก็แค่รอนะครับผมอ่าแล้วก็ไม่ต้องกดอันที่ผมกดอันแรกเนาะก็เพราะว่ากดอันแรกมันก็จะกดทีละอันนะครับผม แต่ว่าถ้าเราอยากจะหยุดเราก็ stop ไปเลยนะครับผม โอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำไปที่เรียบร้อยผมจะทำให้หมดเลยนะครับผมของที่ผมได้มาแล้วก็จะเป็นเนื้อหมู แล้วก็เนื้อวัวเนื้อไก่นะครับผมอ่าทำไปเลยเนาะ ได้ทำมันสุกหมดทุกอันแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็สามารถที่จะดูได้ สำหรับเพื่อนๆที่เล่นใหม่ก็ยังไม่ต้องสงสัยนะว่าตัวนี้มันคืออะไรนะกดใช้ไปเลยนะครับผม คือมันจะแจกเป็นบัตรภารกิจให้เราแค่นั้นเองแล้วก็ กดใช้ไปเลยนะครับผม โอเค นี่ไงมันจะเป็นภารกิจให้เรานะครับผมคือตัวนี้คือเป็นภารกิจเนาะ เราก็สามารถทำตามเขาได้เลยนะครับผม แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอ่าภารกิจ รับอ่าหอยเชลล์นะครับผมเพื่อจะเอาไปลุ้นของนะครับผมอ่า โอเคครับผมก็เอาไว้ก่อนแค่นี้นะครับผมเดี๋ยว part หน้าผมจะพาไปสร้างบ้านเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์มทรัพยากรไว้ก่อนนะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม